มีอะไรอีกไหมคะ ดิฉันจะไปทำงานต่อ ไม่มีเรื่องงาน ถามเรื่องส่วนตัวได้ไหม พัชระถามเรียบๆเช่นกัน วราเลิกคิ้วเป็นเชิงถาม สายตาของเธอที่มองเขามีแววเยาะอยู่ในที เขาจะต้องให้บทเรียนกับผู้หญิงคนนี้ให้สาสม ส่วนวราก็ไม่เข้าใจที่พัชระแสดงทีท่าชิงชังเธอ ทั้งที่ก่อนนี้เขาไม่เคยจะชายตามองเธอสักครั้ง ทั้งที่ร่วมงานกันมานานพอควร วราคิด เธอเป็นแค่พนักงานของบริษัท ที่เขาเป็นเจ้าของบริษัท ทำไมจะต้องมาใส่ใจเธอด้วย แต่ครั้งนี้ต้องมีอะไรแอบแฝงอย่างแน่นอน เงียบแปลว่าได้หรือไม่ได้ มีอะไรต้องถามคะ คิดว่าคุณรู้หมดแล้วเสียอีก หมายความว่าไง ก็หมายความว่าฉันรู้ว่าคุณสืบประวัติฉัน และประวัติฉันก็ดีมาก คุณก็เลยตัดปัญหาด้วยการพาฉันไปใกล้ตัวคุณ เคลียร์ไหมตอบแบบนี้ ไม่เคลียร์เท่าไหร่ ก็เลยจะถามเพิ่มไง เมื่อเธอต่อปากต่อคำด้วย เขาก็นึกสนุกเล่นด้วย ถามว่าไงคะ คุณตัดสินใจเร็ว ไม่ต้องปรึกษาใครก่อนเลยเหรอ สืบประวัติฉันแล้วไม่ทราบเหรอคะว่าฉันโสด แต่คำว่าโสดและเป็นนางสาวไม่ได้หมายความว่าไม่มีสามีนี่ครับ งั้นไม่มีสามีค่ะ ฉันไปได้แล้วหรือยังคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะ อยู่เชียงรายค่ะ ฉันเลยยินดีที่จะไปทำงานที่เชียงใหม่อย่างไม่มีข้อแม้ เหตุผลแค่นี้พอไหมคะ ได้ แต่เที่ยงนี้คุณต้องไปทานข้าวกับผม วราชะงัก ไม่มีอะไรตื่นเต้นหรอก เราแค่จะไปทานข้าวกัน หรือคุณคิดว่าจะมีเรื่องอื่น ไม่ทราบสิคะ มันทำให้น่าคิดนี่นา อยู่ๆมาชวนไปทานข้าว ทั้งๆที่ไม่เคย ไปเชียงใหม่ นอกจากทำงานด้วยกัน เราจะต้องพักที่บ้านหลังเดียวกันวรารู้สึกหวั่นใจขึ้นมา ที่จะต้องไปอยู่ร่วมบ้านกับชายคนนี้ ที่เธอมองเขาด้วยความสนใจตลอดมา แต่เขาไม่เคยแม้แต่จะชายตามองเธอสักครั้ง แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนใจ ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ ฉันไปทำงานได้หรือยังคะ ดูเหมือนคุณจะพูดเป็นแค่นี้ จะให้พูดอะไรล่ะคะ ฉันกลับบ้านได้หรือยังคะ กลับได้ไหมล่ะคะ ถ้าพูดแบบนี้ พัชระรู้สึกหญิงสาวคนนี้น่าจับ ฟาดก้นชะมัด แต่ก็น่ามองในขณะเดียวกัน ตอนนี้11 โมง จะกลับก็ได้ แต่ต้องไปกับผมก่อน อะไรนะคะ ก็คุณอยากกลับบ้าน ผมก็ให้กลับไง แต่ต้องไปกับผมก่อน อีก10 นาทีเจอกันที่ลานจอดรถ ไหน แกเอาผัวฉันไปไว้ที่ไหน อะไรนะ ฉันถามว่าแกเอาผัวฉันไปไว้ที่ไหน มันถึงไม่กลับบ้านกลับช่อง คุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับสามีคุณ ปางพุ่งเข้าไปตบวราทันที เธอไม่ทันระวังตัวล้มคว่ำไป เสียงเพื่อนพนักงานต่างพากันร้องอย่างตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าช่วย บอกมาเดี๋ยวนี้นะแก ปางปาดเข้าไปข้อมือวราไว้ ที่กำลังจะลุกขึ้นเงื้อมือจะตก แต่ทันใดข้อมือถูกจับไว้ แล้วถูกกระชากออกจากร่างของวรา ปางถลาถอยไปกองกับพื้น ตะพัด พัชระช่วยประคองวราให้ลุกขึ้น ไม่เป็นไรนะคุณ ผมขอโทษแทนพี่สาวด้วย วราใจชื้นเมื่อได้ยินคำพูดที่แสนอ่อนโยน น้ำตาเธอร่วงอย่างกั้นไม่อยู่ รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตะพัด แกไปช่วยมันทำไม แกรู้ไหม เพราะมันคุณพีถึงไม่สนใจพี่ ไม่จริงหรอกครับพี่ วราเขาไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพี่พี แกจะรู้อะไรนางนี่มันตีหน้าเซ่อแต่มันจะแย่งผัวพี่ พอเถอะครับพี่ปาง อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย คุณดวงรัตน์ช่วยพาพี่ปางกลับไปก่อน พัชระหันไปสั่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่สูงอายุ ซึ่งเป็นคนเดียวที่พอจะ ห้ามปราม ปางได้ ตะพัดแกต้องฟังพี่ ปางพยายามจะพูด คุณปางคะ ไปกับพี่ก่อนเถอะค่ะ มีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน ดวงรัตน์ลากตัวไปจนได้ พัชระหันมองวราที่ใบหน้ามีรอยแดง แล้วดึงแขนเธอไปที่โต๊ะทำงาน จะเอากระเป๋าเอาอะไรหรือเปล่า เช็ดน้ำตาสักนิด เขาพูดเบาๆ ทุกคนจึงแยกย้ายกันออกไป วราหยิบทิชชู่มาซับน้ำตา แล้วเดินออกไปจากห้องทำงานโดยไม่มองหน้าใคร เพราะรู้สึกอับอายอย่างบอกไม่ถูก พัชระเดินตามออกไปด้วย หญิงสาวรู้สึกว่าเขาขับรถพาเธอมาไกลจากบริษัทมาก ไม่เลี้ยวเข้าไปที่ร้านไหนสักแห่ง แต่ช่างเถอะ จะไปไหนก็ไป เวลานี้เธอไม่ได้อยากจะทานอาหาร หรือย้อนกลับไปที่บริษัทอีก เขาจอดรถอยู่ริมถนน และด้านหนึ่งเป็นทะเล ทะเล หญิงสาวพูดขึ้นมาเบาๆ ใช่ครับ หรือคุณอยากไปภูเขา ผมพาไปได้นะ ทำไมถึงออกมาไกล ผมเห็นคุณไม่พูดเลย ขับรถมาเรื่อยๆ ที่ไหนคะ พัทยาครับ ผมขอโทษแทนพี่ปางจริงๆ พี่ปางขี้หึงไปหน่อย ไม่หน่อยแล้วค่ะ แต่เสียดายที่หึงผิดคน วลายิ้มเยาะ คุณรู้เรื่องอะไรมา คุณก็ลองให้นักสืบสืบดูสิคะ นี่แสดงว่านักสืบคุณไม่เก่งเลย วลาถอดรองเท้าส้นสูงเดินเท้าเปล่าลงจากรถ พัชระถอดรองเท้าถุงเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าตามลงจากรถเช่นกัน วลาเดินไปตามชายหาด บ้านฉันอยู่เชียงราย ฉันอยู่กับภูเขามาตลอด มันชินตาแล้ว พอมาเห็นทะเลฉันตื่นเต้นมาก แล้วก็รักทะเลมาก ขอบคุณนะคะที่พามา วลายิ้ม พัชระมองยิ้มที่สดใสของเธอ แล้วรู้สึกประทับใจอย่างประหลาด สายตานี้เวลานี้มองมาที่เธอแล้ว ผมอยากให้คุณสบายใจ อะไรที่ทำให้คุณสบายใจได้ในเวลานี้ ผมอยากทำ วลารู้สึกน้อยใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่ได้สนใจเธอสักหน่อย เขาแค่ต้องการทำให้พี่สาวเขาผิดน้อยลง ไม่จำเป็น วลาโกรธวูบขึ้นมาในใจ สะบัดหน้าไปอีกทาง แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นว่าหญิงชายที่ยืนกอดกันอยู่ริมชายหาด พีรพลกับณัฐนันท์ พัชระหันไปมองตามสายตาของวลา แล้วหน้าเสีย เพราะคนที่อยู่ตรงหน้า คือพี่เขยของเขากับณัฐนันท์พนักงานที่บริษัท แบบนี้นี่เอง พีรพลหันมองตามวูบแรกเขาเสียวสันหลังวาบเมื่อเห็นหน้าน้องเมีย เพราะหากพัชระนำสิ่งที่เห็นในวันนี้ไปบอกให้ปางรู้ ย่อมเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ เอางี้ดีกว่า เรามาตกลงอะไรกันหน่อย สาวๆคุยกันไปก่อนนะจ๊ะ ฝ่ายสองสาวเมื่ออยู่กันตามลำพัง เธอจะหลบหลบซ่อนๆอยู่อย่างนี้นะหรอ ณัฐนันท์ยักไหล่ ไม่รู้เหมือนกัน คุณพีเขาชอบฉันนี่ แล้วเธอล่ะ ชอบอยู่กับคุณพัชระเหรอ เปล่า แล้วทำไมมาด้วยกัน ฉันโดนพี่เขาตบ เลยลากมาปลอบใจ คงกลัวฉันจะเอาเรื่องพี่เขามั้ง วราประชด ณัฐนันท์พยักหน้าอย่างเห็นด้วย คุณพัชระน่ะรักพี่สาวน่าดู ที่เขาเอาตัวเธอไปเชียงใหม่ด้วย ก็เพราะกันไม่ให้คุณพีมายุ่งกับเธอนี่แหละ เธอรู้เหรอ รู้สิ คุณพีก็รู้ ฉันจะเตือนให้นะวรา เพราะยายไฮโซวรรณสา คู่ขาคุณพัชระน่ะ ใช่ย่อยหรอกนะ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเขา วราพูดออกไปแล้วก็ใจหายว่า เพราะในใจเธอนั้นไม่ได้คิดแค่นี้สักหน่อย และอีกสิ่งหนึ่งที่เธอได้ เพราะเขาต้องการกันตัวเธอออกไปจากพี่เขยของเขานี่เอง ถึงได้หันมา ตอแยกับเธอ ฝ่ายทางด้านผู้ชายก็ยังถกเถียงกันอยู่ ฉันไม่ใช่สุภาพบุรุษอย่างนาย ผมจะไม่พูดเรื่องของพี่พีกับณัฐนันท์ แต่พี่ก็น่าจะรู้นะ ว่าสักวันพี่ปางจะต้องรู้ อย่างวันนี้ พี่ปางไปอาละวาดที่ออฟฟิศ นายว่าไงนะ พี่ปางไปเล่นงานวรา เขาตบวราผมก็เลยพาหลบออกมา อ๋อ มาปลอบกันนี่ วราสวยนะ ฉันยังชอบ แต่เสียดายหยิ่งชะมัด
ที่เชียงใหม่ ไม่ประชุมเหรอคะ วราถามงงๆ ผมเปลี่ยนใจ อะไรนะคะ ผมขี้เกียจน่ะ เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าการประชุมมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนักหนา จะให้ฉันประชุมคนเดียวเหรอคะ เปล่าหรอก ผมจะชวนคุณไปเที่ยว ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพก่อนไหม ก็ได้ค่ะ ฮัลโหลที่รัก เสียงวรรณวสาดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งพัชระและวราหันไปมองพร้อมๆกัน สามาได้ไงเนี่ย เซอร์ไพรส์ไงคะ นึกว่าจะมาไม่ทันคุณแล้ว แล้วจะประชุมทำไมแต่งตัวแบบนี้ ก็พัชระพูดไม่ออก อ๋อ คุณให้เลขาประชุมคนเดียว วรรณสาเหลือบตามองวรา เธอไม่ชอบใจที่พัชระมาทำงานกับเลขาสาวสวยอย่างวรา พัชระหน้าเสียพูดไม่ออก แม่คนนั้นของเล่นพี่เขยคุณไม่ใช่หรอ ทำไมพูดอย่างนั้น พี่ปางบอกค่ะ พี่ปางก็พูดเกินไป คุณจะไปรับรู้อะไรนะคะ เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งเลย เราไปเที่ยวของเราดีกว่า ครับ ไปดอยสุเทพกันไหม ไม่ละค่ะร้อน ไปว่ายน้ำดีกว่า ว่ายน้ำที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็ใช่สิคะ สาอยากว่ายน้ำที่ไหนก็ว่ายได้ งั้นก็ว่ายที่โรงแรมนี้ก็ได้ พัชระหงุดหงิด จึงรู้สึกไม่อยากออกไปไหนแล้ว ไม่เอาละค่ะ ไปที่โรงแรมที่สามาพักดีกว่า หรูกว่าที่นี่ตั้งเยอะ ไม่ต้องมีเลขาคุณมากวนด้วย ก็ได้ครับ แต่ผมคงอยู่ด้วยไม่ได้นานนะ เพราะพรุ่งนี้มีหลายเรื่องต้องทำ สาไม่ยึดตัวคุณไว้ทั้งคืนหรอกค่ะ คืนนี้สามีเดินแฟชั่นที่โรงแรม เช้าก็ต้องรีบบินกลับ คงไม่ได้มาหาคุณอีก ครับ งั้นไปเลยละกัน ค่ำคืนนี้เธอมีนัดกับพีรพล วรรณสาโทรนัดพีรพลให้ตามมา เพราะเธอติดใจในความเอาอกเอาใจของเขา พัชระเคยถามตัวเองมาก่อนหน้านี้ คำตอบยังคงเป็นคำตอบเดิม แต่ความรู้สึกไม่ได้รักวรรณวสา มันก็มีอยู่ในใจมาเนิ่นนานแล้ว ค่ำคืนนั้นเมื่อพัชระกลับมาที่ห้อง ก็พบโน้ตที่วราเขียนทิ้งไว้ พัชระเซ็งทันที เมื่อรู้ว่าวราไปที่โรงแรมที่วรรณวสาพักอยู่ ซึ่งเขาเพิ่งจะกลับออกมา พัชระตัดสินใจกลับไปอีกครั้งเพราะอยากรู้ว่ามีอะไรกัน วรรณวสาไปถึงก็พบว่าพีรพลสั่งอาหารรอไว้แล้ว เธอตรงเข้าไปนั่งเก้าอี้ข้างๆแล้วหอมแก้มพีรพลทันที เดี๋ยวนักข่าวเห็นนะครับ เห็นก็ถ่ายรูปไม่ทันหรอกค่ะ จะเอาหลักฐานที่ไหนมาอ้าง ผมชอบคุณเพราะเป็นแบบนี้แหละ สาก็ชอบคนประเภทเดียวกัน เรานี่เหมาะกันจริงๆเลยนะ วราที่มาถึงและยืนดูอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจเข้าไปพาณัฐนันท์ออกมา แต่พอขยับเท้าจะเข้าไป มือแข็งแรงก็จับเธอไว้ คุณพัชจะทำอะไร พัชระถามเสียงดุ จะไปพานันออกมา ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกเขาหรอกเรื่องของผัวเมีย แต่คุณสา ผมได้ยินแล้ว เรื่องของพวกเขาไม่ต้องไปยุ่ง พัชระบอกเสียงเครียด ตัวเขาเองรู้สึกเสียหน้าไม่น้อย เมื่อรู้ว่าวันวสากับพีรพลแอบมีความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวพวกเขาก็ตีกันตายหรอกค่ะ วราไม่สบายใจ เรื่องของผัวเมียเข้าใจไหมวรา คุณเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวกับพวกเขา แล้วคุณล่ะ นั่นก็พี่เขย นั่นก็แฟน นั่นก็ลูกน้อง จะไม่จัดการอะไรบ้างเลยเหรอคะ พัชระจับแขนวราไว้ ไม่ให้เข้ายุ่งกับสามคนที่กำลังตบตีกันอยู่ เขามองทุกคนอย่างสังเวชใจ วรารู้สึกหนักใจแทนพัชระที่คนรักของเขามายุ่งกับพีรพลจนเกิดเรื่องวุ่นวายอย่างนี้ คุณคงสมน้ำหน้าผม สมน้ำหน้าเรื่องอะไรคะ ก็เรื่องที่สายยุ่งกับพี่พี ทำไมต้องสมน้ำหน้าด้วยคะ ก็สมน้ำหน้าที่ผมโง่ มัวแต่ยุ่งเรื่องพี่สาว มัวแต่กังวลเรื่องคุณ แต่ไม่รู้เลยว่าแฟนตัวเองแท้ๆที่สวมเขาให้ รักผมเหรอ คำถามของพัชระก้องอยู่ในใจ คำถามนี้เป็นสิ่งที่เธอรู้คำตอบในใจตัวเองมานานแล้ว แต่เธอไม่พยายามที่จะคิดถึง เพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ในวันนี้เมื่อเขาถาม เธอจึงถามหัวใจตัวเองอีกครั้ง และคำตอบนั้นมันก็ยังเป็นคำตอบเดิมๆในใจ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะที่สุดพัชระก็คงให้อภัยคนรักของเขา เธอรักเขาก็ขอให้เธอได้อยู่ใกล้ๆกับเขาแบบนี้เรื่อยๆก็พอแล้ว เช้าวันต่อมา ผมมาฟังคำตอบ คำตอบอะไรของคุณ คุณรักผมหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ รักฉันหรือเปล่า วราย้อนถามบ้าง ผมถามคุณก่อน แต่คุณเป็นผู้ชายคุณก็พูดมาก่อนสิ พูดแล้วเชื่อไหม เชื่อ เชื่อคนง่าย คุณล่ะคะ ถ้าฉันพูดแล้วคุณเชื่อเหรอ เชื่อ คุณก็เชื่อคนง่ายเหมือนกันแหละ วราสะบัดตัว หันกลับ พัชระไม่ได้ปล่อยเธอจากอ้อมกอด แต่เขากอดเธอไว้จากด้านหลัง ผมรักคุณนะวรา ผมไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เมื่อรู้ตัว ผมรู้แล้วว่าผมรักคุณ แม้ก่อนหน้านี้ผมจะเข้าใจผิด จูบหน้าผากของเธออย่างอ่อนหวาน วราใจสั่น แต่ก็ยอมรับสัมผัสอบอุ่นนั้นอย่างไม่คิดจะหลบหนี